เอมมี่
นิว
อิง เพล
วา
เทียน
โชว์
แป้ง น้ำอิง
เนทผง
นิวเคลียร์ ฟิล์ม
อัด
น้ำ
กระต๋อง
โดนัท
สิงห์
เจนิส
6/1 ปฐมภิรมย์ชัย
เย้
ตรงนี้ส่งต่อถึงกันได้ อยากให้ความรู้สึกตรงนี้เราได้เคลียร์ได้ปลดปล่อย ในคาบนี้ให้หมด แล้วหลังจากนี้มีแต่ความรักความปรารถนาดีต่อกันนะคะ สุดไปเลยก่อนสุดๆไปเลย มีอะไรอยากบอกอยากพูดก็พูดเลยนะคะ
นี่กระตอบกูไม่อยาก
อ่ะกระตองต่อได้เลย กระตองต่อได้เลย เดี๋ยวใครเสร็จแล้วก็เวียนกลับมายืนที่เดิม มีอะไรอยากพูดอยากเคลียร์ก็ทำเลยนะ
ได้แล้วก็ขอให้โชคดี
โอเคนะ ครูดีใจที่มันมีกิจกรรมวันนี้เกิดขึ้นในวิชาของครูนะคะ ครูเห็นบรรยากาศที่มันอึมครึมมา1 ปีและครูเองก็อึดอัดไม่แพ้กับนักเรียนเนาะ ครูเองก็รู้สึกว่าจริงๆในความน่ารักของเรามันมีเยอะมากกว่านั้น ขอให้9วันที่เหลือเป็น9วันที่หนูมีความสุขมากๆ ขอให้9วันที่เหลือเป็น9วันที่หนูส่งพลังแห่งความรักให้กันมากๆ ขอให้9วันที่เหลือเป็น9วันที่หนูโอบกอดกันได้มากที่สุด บอกรักกันได้มากที่สุด ขอบคุณกันได้มากที่สุด กินข้าวด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันถ่ายรูปด้วยกันถ่ายสตอรี่ด้วยกัน และครูจะรอถ่ายคลิปวิดีโอให้ในวันปัจฉิมนิเทศ แล้วก็ส่งหนูออกจากรั้วขาวแดงแห่งนี้ ด้วยความภาคภูมิใจและความรักที่ครูมีให้ทุกคนนะคะ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ